สวัสดีครับวันนี้มาพบกับร้าน ป.เจริญรุ่งเรืองทรัพย์ที่พามารับชมรถเกี่ยวข้าว DC 95 GM พัดปี 58 ครับรถคันนี้สภาพสวย เครื่องดีเกียร์ดีไม่มีรอยแกะครับ ระบบช่วงล่าง ช่วงล่างสวยครับ แท็กใหม่หนึ่งเส้นนะครับ ดูร่องของแท็กนะครับ ระบบรอบๆตัวครับ ฝาของตู้นวดเราทำสีให้ใหม่นะครับ ระบบเครื่องเกียร์ดีครับผม ชุดออกเกอร์เลดครับ ออกเกอร์เลดปากเลดนะครับ ปากเลดคอเลดแล้วเรียบร้อยครับ รถคันนี้ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ 1,700 ชั่วโมงครับ เสาคอไม่มีรอยแตกรอยเชื่อมนะครับ เสาคอดูเสาคอครับ ไม่มีรอยแตกรอยเชื่อมนะครับผม ปั๊มไม่มีรอยแกะครับ หลังคาเราซื้อให้ใหม่ครับ ตัวนี้ขายในราคา 465,000 บาทครับ ต่อรองได้ครับ รถอยู่ที่อำนาจเจริญ ท่านใดสนใจ โทรติดต่อได้ที่เบอร์ 0930902118 อีกเบอร์ 0872554601 ร้าน ป.เจริญรุ่งเรืองทรัพย์ขอบพระคุณครับ